นี่นะครับเขาเรียกว่าโล่ตาเดียวนะ โล่กลนหินขาวนะรูปเทพเจ้าตาเดียวรูปร่างพิสดารนะมีลำกล้องปืนโผล่จากปากด้วย เป็นเทพชั่วร้ายที่เหล่ายักษ์นับถือบูชานะครับถูกราชินีมาริกาสังหารซะงั้นทักษะต่อสู้นะฮะ น้ำรายเพลิงนะยกโล่ตั้งรับยิงกระสุนเพลิงจากลำกล้องปืนนะกระสุนเพลิงจะระเบิดเมื่อยิงโดนเป้าหมายนะครับ ก็ใช้ความแข็งแกร่งนั้นสามสิบหกนะฮะแข็งแกร่งล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็กายภาพนี่ถ้าเปรียบเทียบกับอันนี้นะ เฮ้ย นี่บวกหกนะเนี่ยเดี๋ยวดูนี่นะครับ น้ำหนักยี่สิบนะฮะกับสิบเอ็ดอ๋อมันต่างกันตรงนี้นะฮะ คือเพลิงเนี่ยหกสิบแปดนะฮะสายฟ้าห้าสิบเก้าศักดิ์สิทธิ์หกสิบสามนะครับตัวนี้มาหกสิบสี่นะสายศักดิ์สิทธิ์นะครับนอกนั้นก็ค่าพลังด้อยกว่าเสริมพลังป้องกันได้นิดหน่อยนะครับ นี่สิบสามนะเรามาดูโล่ระดับยี่สิบสี่กันนะครับ ถ้าเป็นยี่สิบสี่พลังศักดิ์สิทธิ์เขาไม่มีนะฮะ นี่บวกมาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปตีบวกนะครับขั้นแรกเรามาถือกันดูก่อนนะฮะ ถือกันดูนะครับ เป็นไงฮะนี่ น่าเกลียดไหม เดี๋ยวเติมไฟก่อน นี่ไงฮะโล่ โอ้โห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  นี่ฮะโล่ เดี๋ยวเราจะไม่ถืออันนี้นะครับ แล้วก็เอาไปเล็งดูสิ อ๋อนี่ฮะ ผมจะถืออย่างนี้นะครับแล้วก็ ลองเล็งดูนะครับ ฟง โฟฟง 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 มันไม่ยอมให้หันให้ดูเลยฮะ นี่ โฟฟง เดี๋ยวเราไปตีบวกกันนะครับ เฟิร์ที่พรเลยฮะ มีตังค์อยู่นิดหน่อยตีได้ ฟึบ ว่าไงลุง <laughs> ลุงยังทำงานหนักเหมือนเดิมเลยใช่ไหมเนี่ยกินข้าวบ้างหรือเปล่าลุง เออไม่กินไม่กินไม่กินไม่อยากกินหินขาวนะครับสามสี่ห้านะหกนะครับ ยังจะไม่บวกอีกนะฮะเราจะใช้นี้อยู่ก่อนนะครับ คราวนี้เรามาดูสเปคเขากันนะฮะ เรามาดูสเปคตอนนี้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับอันนี้นะฮะ น้ำหนัก ยี่สิบจุดห้า นะครับกับ ยี่สิบสี่ นะครับเราต้องเอาสูสีหน่อยนะฮะ สูสีหน่อย สิบเจ็ด นะครับ ไม่มีแล้วนะฮะก็จะมีแต่ สิบเจ็ด นี่นะฮะนี่ก็จะเป็น โล่ทองนะ กายภาพนี่กันระดับนี้นะครับ ก็ได้พลังเวทนะศักดิ์สิทธิ์หกสิบห้าแล้วก็เจ็ดสิบห้านะครับ หกสิบนะ อันนี้ห้าสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็หกสิบห้าศักดิ์สิทธิ์นะ หกสิบสามนะครับ ความแข็งแกร่ง สามสิบหกนะ นี่สามสิบหกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาตัวยิงดูนะฮะ เราจะมาที่ ที่นี่เหมือนเดิมนะฮะ ที่นี่เราเรารู้ดีนะครับว่า พลังเป็นยังไงนะฮะ เปิดไฟหน่อยจะได้ดูชัดๆนะครับ นี่หน้าตาน่าเกลียดมากนะ เราก็จะตั้งป้อมนะครับ เบอร์ปล่อยนะครับ พันหนึ่งนะฮะ แม่เจ้าไม่รู้เรื่องอะไรเลย ตายซะแล้ว เอามาดูน้องคนนี้กันนะครับ น้องเป่าปี แน่จริงเป่ามาสิ น้องเป่าปี เป่าเลย เป่าเลย เป่าดิ เป่าปี เป่าดิ เป่าดิ เป่าเลย เป่าดิ เป่าดิ มาแล้ว เป่าปีมาแล้วครับ วิ่งมาเลย วิ่งมากันเลยนะฮะ ป้อง โอ้ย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 โอ้กว่าจะตั้ง ตั้งปืนได้ที โอ้โห เฮ้ย อย่าบอกนะตายไปเลย ตั้ง เชี่ยยังเจ๋ง ตั้ง โอ้แต่เกรดเขียวลดเยอะมากนะ โอ้โห แล้วก็ระเบิดโหดมาก ตั้ง ไม่มีใครกล้ามายุ่งกับเขาแล้ว เขาคือหน้ายักษ์ คิดว่าจะทันไหม โอ้โห อย่างโหดนะครับ ศพเกลื่อนนะฮะ ทีเดียวตาย ระยะนี้ล่ะ ไหวไหม ตั้ง อือหือ ว่าไงน้อง
เออไม่อะพี่พี่พี่โหดเกินนะพี่โหดเกินอย่ามาเออ
เออเหี้ย ตายเลย อี เจ๋งอ่ะ ขอบอกเลยว่าโคตรเจ๋ง เออ เออรู้ตัวหรือเปล่า รู้ตัวหรือเปล่า ว่าเราแอบอยู่ตรงนี้ มาดิ อยู่ตรงนี้ ไม่รู้หรอก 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 ฆ่าหมาแม่งเลย <laughs> ฆ่าหมาแม่งเลย ปัง โห เป็นอาวุธที่แบบว่ารอบฆ่าก็ยังได้นะฮะ ก็ใครยังไม่เคยได้ผมบอกว่าโคตรมันนะครับ อาวุธนี้ ป้องกันก็ได้นะฮะ เราจะป้องกัน เราจะเดินทางไปป้องกัน โอ้โห แนะนำเลยนะครับ ว้าว แมงมีคือพ่นน้ำลายเหรอ นี่ นี่เป็นด้ามปืนนะฮะ ด้ามปืนอยู่ตรงนี้นะครับ นี่รูนะฮะพ่นน้ำลายปุ้ยปุ้ย เป็นอาวุธที่ยิงพื้นราบนะครับ ยิงย้อยลงพื้นราบ น่าสนใจแล้วก็ไม่ระเบิดใส่ตัวเราด้วย ขอบคุณมากนะครับ สวัสดี